สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมานี่มา พ้อกันอยู่สวนอีกแล้วจ้า พี่น้องกลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้ว กลับมาจากเที่ยวแล้วเนาะ เหลือแต่ตั๋ว เหลือแต่ตั๋วรถไฟ พี่น้องมานี่ก็พาพี่น้องมาหลังบ้านเนาะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปัญญังก็สิฝนก็บ่ฝนบ่จักบ่ฝนบ่จักบ่นี่ สิมากินหน่วยไม้ พอกินแล้วจ้านี่พอกินแล้ว ผลหมากรากไม้พอกินแล้วจ้ะ โอ้ยนั่งกับตะคริวกินขาพี่น้องเอ้ย ตะคริวกินขา หน่วยพออยู่พอกินแล้ว สิปอกเปลือกจักหน่อยเบิ่งปอกได้บ่ บ่ปอกก็ได้เด้พี่น้องบ่ต้องปอกก็ได้เด้ แต่เขาสิลองปอกเบิ่ง คันบ่ปอกบ่จังมันติดคอจักหน่อยเนาะเปลือกมันน่ะเนาะ ถ้าปล่อยมันสุกน่ะกินหมดเลยนะ ปล่อยมันสุกน่ะกินหมดเลยคันปล่อยมันสุก แต่ข่อยบ่มักตอนมันสุกข่อยมักตอนมันนั่นเฮิมๆอะเนาะ มันกินแซ่บพี่น้องแต่มันเฮิมๆนะ ตอนมันเฮิมมันกินแซ่บๆเอามีดมานำ เอามีดมาปอก เดี๋ยวกินนี่แหละจังไปเอาแอปเปิลมากิน พ่อใหญ่ไปทางนอกจ้ะพี่น้องเอ๋ย นี่แหละเขาก็อยู่ผู้เดียว <laughs> เขาก็อยู่ผู้เดียวพี่น้อง อยู่ให้ได้นะคะ คนไหนที่มาใหม่ๆนะคะ ห้ามเหงานะคะ ห้ามเหงานะห้ามโดดเดี่ยว ห้ามเดี่ยว ห้ามเดียว ห้ามเหงา ห้ามเหงาเนาะเพราะว่า เกิดผัวอันไปฮับเฮามาเขาอันหลังจากไปฮับเฮามาแล้วเขาก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะ นอกจากผัวบ่มีงานเฮ็ดหรือผัวเกษียณแล้ว ผัวอันอายุหลายแล้วกับผัวเกษียณแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดงาน คันผัวอายุบ่ทันหลายก็ผัวมีงานเฮ็ดก็ต้องไปเฮ็ดเมียก็ต้องอยู่บ้านนะ แซ่บพี่น้องแซ่บ คือจังฝนตกแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย คือจังฝนตก วันก็แดดออกจ้าๆอยู่ คือจังฝนตก กินก่อน อย่าฟ้าวตกต่อสู ข้อยเพิ่งหดผักแล้ว คันผู้ใดที่บ่เคยมาเนาะคันมาครั้งแรกนะพี่น้อง ก็สิเว้าสู่ฟัง คันว่า คันตอนไปฮับเฮาน่ะเขาก็ไปฮับได้อยู่ตอนไปเที่ยวไปอยู่หันเฮาก็ เพิ่นก็ไปฮับเฮาได้อยู่เพียงแต่ยามเขามา เกิดว่าเขาเฮ็ดงานนะ เฮาก็ต้องอยู่บ้าน อยู่ผู้เดียว เกิดเขามีบ้านอยู่ผู้เดียวนะเกิดเขามีบ้านเจ้าของนะ เขาก็ต้องอยู่ผู้เดียวแต่ละคนเขาก็มีลูกมีเต้าเนาะ อยู่นำลูกเขาลางคนก็ลำเป็นสันนะ แล้วแต่ ลางคนก็อยู่นำแม่ ก็ยากใจเนาะพี่น้องอึดอัดเนาะเขาบอกซื่อๆจ้ะเขาบ่ได้รังเกียจคนแต่เขาก็อึดอัดการที่ว่าไปอยู่นำคน เขาไปใส่น้ำใส่ไฟเพิ่นอยู่นี่จะเขาใส่จังใดมาจังใด พออยู่นี่เขาใส่น้ำใส่ไฟประหยัดนะพี่น้อง เขาไม่ได้ใส่แบบ อลังการงานสร้างแบบ ใส่ตามสบายบ่แม่นเขาใส่ประหยัด แห่งสมัยซุมื้อแห่งแล้วราคาน้ำค่าไฟค่าแก๊สขึ้นราคาแห้ง ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สขึ้นราคา ลำบาก อีกอย่างหนึ่งคนน่าจะสมควรเรียนรู้พี่น้องก็จะบอกอย่างนึงนะ สิสมควรรู้ว่า อันเขาจะเอิ้นอย่างไรละมารยาทเนาะแม่นบ่มารยาทหรือ ระวังวัฒนธรรมเขานะ เกิดว่า คืออย่างนี้เนาะ มีคนนั้น ตายมีคนหยังซี้นะพี่น้องเฮาบ่สามารถไป เคาะประตูเอิ้นเพิ่นขอแสดงความเสียใจนำได้นะพี่น้องบ่ได้นะ เฮาบ่สามารถไปเคาะประตูเอ้ยฉันเสียใจด้วยนะงั้นนี่บ่ได้ เฮาต้องปล่อยเขาอยู่เขาอยู่ซั่นเขาอยู่ผู้เดียวเฮาบ่เคินเขาเฮาไปอั่นเฮ็ดจั่งซั้นคือจั่งเฮาไปอั่น ซ้ำเติมเขาฝรั่งเขาถือซั่นเด้พี่น้อง ฝรั่งเขาถือเติมเขาถือซั่นนะ เฮาบ่สามารถไปเฮ็ดจั่งซั้นได้นะ ต้องปล่อยจนเขาสิมาบอกเขาเองว่าเออนี่เด้อ <coughs> สามีฉันหรืออันเมียฉันเป็นจั่งซี้ เขาจั่งสิบอกเขาเอง เขาจะบ่สามารถย่างไปซึ่งเขาสิฮู้อยู่เขาก็บ่สามารถไปนั่นเขาได้ ก็เป็นเรื่องที่น่า เศร้าเนาะคันมาเป็นซี้เนาะเพราะว่า คันว่าคนไทยเฮาก็ช่วยกันเบิ่ง ช่วยกันเบิ่งมาอยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะ คันอยู่นี่มันก็บ่แม่นนะพี่น้องเนาะ เขาก็บ่แม่นนะเขาบ่เอานะ เขาต้องปิดบ้านเงียบเลยนะเขาบ่ให้ผู้ใดมายุ่งกับเขา เขาต้องการอยู่ผู้เดียว ถึงมื้อนั้นมาเกิดเขาเป็นหยังอีหลีไปก็เฮาก็บ่สามารถไป แสดงความเสียใจนำเขาได้จนเขาสิมาบอกเขาเอง เขาเอิ้นมารยาทเนาะ คือจังเคยเว้าถามพ่อใหญ่ว่าที่รัก เราจะไปเคาะประตู นั้นก็ไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด เขาบ่ให้เขาบ่ได้แบบนั้นบ่ได้เด็ดขาด คือจังเขาไปเสียใจไปแสดงซ้ำเติมเขา เขาวางไปนะเขาว่าไปแนวนั้นนะพี่น้องเขาบ่ได้เขาว่าเฮาเขาบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นห่วงของสันซีแหละแบบสงสารเขาสันทีเขาบ่ต้องการนะ เป็นสันตัว เขาจังบ่ยันผู้ใด ข่อยก็ เห็นเนาะเห็นมันเป็นสีอีเลียทุกคนน่ะ ข่อยก็ว่าเอ้า คือบ่มีคนไปเบิ่งเขาไปนั่นน่ะบ่ได้ที่รักไม่ได้ เขาต้องอยู่ของเขาคนเดียว โอ้ยข่อยมันสิเป็นน่ะพี่น้องเอ๋ย ข่อยมันสิได้ล่ะ ข่อยจะปรึกษาไปแล้วบัดนี้ เขาก็จะมีแต่เอิ้นหมออย่างเดียวเอิ้นหมอม่าน เบิ่งเขาเอาเอิ้นหมอม่าน ดูแลเขาเอา ผู้อื่นบ่เกี่ยวนะผู้อื่นนะ บ่สามารถเข้าไปนั่นเขาได้นะ บ่สามารถเข้าไปนั่นเขาได้ สมมติว่า เขาปวดหัวสิพี่น้อง สมมติว่าเขาปวดหัวสิ เฮาน่ะโอ้ยฉันมียาเด้อให้เธอกินสั่นสิ ผิดนะพี่น้องสิบอกไว้ก่อนผิดนะ ฉันมียานั่นมียานี่เธอกินทันสิ บ่ได้นะผิดอย่างหนักเลยนะ เกิดว่าอันนี้สินะเกิดว่าเขาไปหาหมอน่ะ เขาก็จะถาม อันเธอกินยาอ้อเมียฉันน่ะยากินนั่นอันนี้นี่กินนะ เขาสิว่าเขาทันทีเลยนะ เธอบ่แม่นหมอเธอมาเอาให้เขากินเฮ็ดหยังเขาเป็นหยังก็ย้อนเธอเขาสิว่าเขาทันทีเลยนะ ฝรั่งจะบ่ค่อยอยากกินยาของผู้อื่นสันจะบ่ค่อยอยากกินยาอันนั้นอ่ะบ่ได้ บ่ได้เลยพี่น้อง เขาจะเชื่อหมออย่างเดียว เขาจะเชื่อแต่หมออย่างเดียว เขาจะมาเชื่อหมู่เฮาเด้ คือจังเฮากันว่าป่วยแต่ก็ว่าซื้อยาตามร้านขายยาก็อย่ามากินเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อยาแก้เจ็บไข้ได้ป่วยนะมากิน ฝรั่งก็บ่เอาบ่ได้นะเขาต้องซื้อยาอันหมอ จ่ายยาให้อย่างเดียว หมอให้ใบสั่งยาอย่างเดียว บ่เอาแต่ก็จังเฮาเฮาก็ซื้อยามาแต่บ้านเฮายาแก้ปวดท้องยาหยังสารพัดสารเพน่ะเนาะ ยานั่นอันนี้ แก้อันนี้อันนั่นก็ว่ากันไป แต่บ้านนี้บ่ได้ค่ะ ส่วนมากสิเป็นซั่นนะพี่น้อง เกิดว่าผู้ใดอยู่กันบ้านเกิดว่ามีหมู่เจ็บไข้ได้ป่วยฝรั่งอะนะ เกิดว่าเฮาอันเสนอยาฉันมียานั่นอันนี้ เกิดเป็นอย่างมาเฮามีความผิด สิบอกไว้เลย ความผิดนั้นคือตัวเรานะคะอย่าไปให้เขา มีก็เก็บไว้กินเอง สันตัว เขาจะบางทีเนาะ มารยาทเนาะมารยาทใช่ มารยาททั้งบ่สามารถไป นั่นได้ ค่อยละ หดหูใจ เรื่องสีเรื่องอื่นเป็นดีเหมือนนะพี่น้องแต่เรื่องนี้นะข่อยบ่เอา เรื่องอื่นเป็นดีทุกอย่างล่ะบ้านเมืองเขานะแต่เรื่องนี้นะ บ่แม่นน่ะเฮาอ่ะบ่อบอุ่นจังซั่นนะ ข่อยย้าน อ้าวคือฝนตกแดดออกละสู ข่อยบ่ผิดหม่องใด <laughs> ท่านเทวดาค่ะพูดผิดตรงไหน เศร้าแม่ สิมาตกเฮ็ดหยัง ตกแดดออกไปเลย เอ้าตกโลดสูอยากตกตกโลด อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน แม่นบ่ <laughs> แต่ละพี่น้องก็ละหดหูใจเนาะก็เห็น มื้อเช้าเนาะคน พ่อใหญ่คนที่เว้าถึงนั่นล่ะเราก็เสียเนาะเราเสียแต่วันอังคารพุ่นล่ะก็ หดหูใจ ตั้งที่อยู่เฮียนไกลๆกันนะ เฮาบ่สามารถไปรู้เรื่องเขาได้เฮาบ่สามารถไปเคาะประตูเขาได้เบิ่งเขาได้บ่สามารถที่ว่า ไปแสดงความเสียใจกับเขานั่นได้บ่ได้ บ่ได้เลย พ่อใหญ่ว่าที่รักไม่ได้นะ ต้องปล่อยก็อยู่คนเดียว มันก็จะเสียใจเหมือนเราไปซ้ำเติมเขาเอ้า จะมันคิดคนละด้านเนาะบัดทีนี้ ไม่โตน เรื่องนั้นมันนี่ ก็จังเฮาก็ต้องการคนซอยเหลือเนาะแต่เพิ่นก็จะว่าเพิ่นเก่งอะเนาะเพิ่นก็เก่งแล้ว แต่ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่รู้เรื่องนั้นหมดนี่ บอกไว้ก็บอกไว้เลย ข่อยย้าน เมื่อเช้าแม่ยายหนึ่งมายังมาบอกว่า แม่ยายหนึ่งยังมาบอกว่าอันเธอรู้บ่ว่าคนนั้นคนนี้เป็นเสีย อ๋อฉันได้ยินแต่เขาเว้าคร่าวๆแต่บ่ได้รู้ว่าเขาเป็นนั่น อ๋อเหรอ เขาให้มาบอกกันสินะเขาให้มาบอกกันเนี่ย ก็เสอันผู้เป็นเมียเป็นนายมาบอกเนาะ เฮาก็ เฮ็ดหยังบ่ทันได้ เฮ้ยเรื่องมันเศร้านะพี่น้องเนาะเรื่องมันแบบนี้เนาะผู้ใดพอๆก็บ่รู้ มาเว้าเรื่องว่ากินบักนี้ดีกว่า เอา สร้างเป็นฝนตกฝนปล่อยๆแดดก็ออกไปเนี่ยอ้าวเอาเข้าไปพี่น้อง น้ำตาฟ้า มันกำลังอันเดี๋ยวกำลังหามกำลังเฮิม กำลังพอกินพี่น้องให้มันนุ่มหลายมันสิเละ เนาะ หลายๆพี่น้อง นั่งกินก็จับได้แล้วเนี่ย เนี่ย เต็มเลย สิหลายพี่น้อง เกิดก็อยู่กับบ่มีผู้ใดมากินมาเก็บมากินได้ล่ะเขาก็ต้อง นั่งกินเอง เพราะเขาบ่ไปเฮียนกัน เขาแบบฝรั่งเขาบ่มายุ่งกับกัน เขาบ่ไปมาหาสู่กัน เขาบ่ได้มาว่าหวานผลไม้เฮียนเธอหลายจะมากินในเด้อนั่นเนี่ย บ่มีบ่เอา พี่น้องบักอื้อข่อยได้ไหม ข่อยเลยเหลือใจบักอื้อข่อยมันงามงามเด้ ฮอดแต่บ่มีหน่วย ของผู้อื่นนะใบน้อยๆแน่ๆดอกเต็มอยู่ ข่อยว่ามันสิงามโพดบ่พี่น้อง ว่าแม่นมันสิงามโพดมันจะบ่เป็นหน่วย เมื่อ วันอังคารที่ผ่านมาก็จัดการซะ เด็ดยอดมัน เด็ดยอดมันแน่เด็ดใบบักพริกแน่ อ่านคะน้าแน่ผักบุ้งแน่ เอาไปแกงอ่อมตัว เหลือหยัง เพราะว่า ให้มันพอกัน ใบบักพริกแน่บักพริกมันใบมันนั่นข้างล่างมันนั่นใบใหญ่เนาะ ข่อยก็เด็ดไปใส่อัน แกงอ่อมข่อย โอ้ยเนาะสู คันจะกินทั้งเปลือกมันก็ยามันคาคอกินได้อยู่พี่น้องกินทั้งเปลือกมันก็ได้ กินได้อยู่ แต่ก็มีมีดแล้วก็เลยได้โอกาสปาด <laughs> ปอก เศร้าละฝนก็ได้ คุณเห็นบ่ แดดแจ้งแจ้งปัง ฝนเศร้าแล้ว ตกเพราะเป็นพิธีไล่คนเขาเฮียนบอกข่าวแล้ว พี่น้องมากินบักม่วงหน่อยนำกันได้จ้า บักม่วงอันนั้น บักม่วงบ้าน <laughs> บ่แม่นจ้า บักแพ ลูกแพรจ้า กำลังพอกินเลย หวาน หวานกรอบ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่นแหละอยู่บ้านเมืองเขาเป็นสิ มันดีทุกอย่าง มันเสียเรื่องนี้แหละ เรื่องเจ็บเอ็นเป็นไข้เนี่ยละ คนเฮาสิไปทักเขา เธอบ่สำบายบอกซั่นสิ บ่ได้คือกันนะพี่น้อง ห้ามนะ ถ้าป่วยบอกซั่นสิ บ่ได้จ้ะ ไม่ได้นะคะ คันแค่สมมุติว่า ย่างผ่านกันสิพี่น้อง ย่างผ่านกันเนี่ย ย่างสวนทางกันสิ เธอจะไปไหน บ่ได้นะคะ อย่าไปถามเขา อย่าไปถามเขา เธอจะไปไหนเหรอ อย่าหาถามเด็ดขาดนะคะ ไม่ได้ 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 เขาจะถามทันทีเลย เธออยากรู้ทำไมเรื่องของฉัน เขาจะถามเขาขึ้นนะ ถึงสิเป็นหมู่เป็นหยังก็ซ่าง ห้าม นำมื้อนี้ บ่ได้ จักจั่งใด อันนี้ก็ได้ <laughs> ฝรั่งก็ได้ มันเป็นมารยาทของเขานะพี่น้องเนาะ มารยาท มารยาทแต่ละคน มารยาทแต่อันภูมิภาค มารยาทแต่อันนั่นก็บ่คือกัน คือจั่งเอเชียเฮาก็สิถามกันบ้านไปซั่นมาซี้เนาะ คิดว่านะ เพราะว่าเอเชียก็สิเป็นซั่นตั๊วกัน คนไทยเฮาเป็นซั่น แต่ก็บ่แน่หรอก ประเทศอื่นก็อาจจะบ่เป็นอย่างพวกประเทศแขก พวกปากี พวกหยังก็อาจจะบ่คือกันกับเฮา แต่เฮาก็จะพู้นอยู่เทิงหน้าพุ้นนะ ตะโกนถามกันไปไสน่ะ บ้านเฮาเป็นซั่น มันก็จะเป็นความอบอุ่นอย่างหนึ่งนะ บ่แม่นความอยากรู้นะ แต่อยู่นี่บ่ได้นะ อยากรู้ไปทำไมเรื่องของฉัน นั่น <laughs> ได้คำตอบมาแบบนี้ทันทีเลยนะ อย่าไปถามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิอยากมีผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆน่ะ อย่าถามนะคะ อย่าไปถามเพิ่นเด้อ อยากไปไสไปโลด <laughs> ถามแต่ผัวเฮาก็พอ ผัวเฮาเมียเฮาน่ะถามได้ ถ้าผู้อื่นน่ะถามบ่ได้ ยังไม่ใหญ่สาถามพ่อใหญ่สีนะเจ้าสิไปไสพ่อใหญ่ห้ามเด็ดขาด <laughs> เป็นเรื่องขึ้นมาทันที มื้อนี้พ่อใหญ่เราไปช้อปปิ้งเนาะพี่น้องเราไปดื่มเหล้าล่ะ แต่ว่าเราแวะซื้อของมานำแล้วก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เราซื้ออีหยังมาแหน่ราคามันแตกต่างกันบ่ ระหว่างของเฮากับของเขานะ ว่าราคามันแตกต่างกันหลายบ่พี่น้อง เดี๋ยวสักพักมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้เรามาก่อน แต่ว่าจะสิมาค่ำๆจักหน่อย ก็ให้พี่น้องได้เบิ่ง สิล่ะพี่น้องเอ้ยก็อยู่จั่งซี้ล่ะกันว่าบ่มีลูกบ่มีเต้า กันนั่งเฝ้าอันผู้เดียวนี่ล่ะ ถ้ามื้อเอื้อยเรามาก็มีหมู่ คันมื้อเอื้อยเราบ่มาก็อยู่ผู้เดียวไป เอื้อยเพิ่นก็มีธุระปะปังเพิ่นเนาะ เฮือนซานเพิ่นก็มี ก็ต้องอยู่บ้านอยู่ซองเพิ่น ดูแลลูกดูแลผัว ไปเก็บแอปเปิลก่อนพี่น้อง ขอสักลูกนะคะ แอปเปิล นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง หน่วยหนึ่ง แดงแล้วพี่น้องเห็นบ่ มันแดงแล้ว หน่วยมันแดงแล้ว อยากกินก็ปลูกเอา น้องมึงเนื้อมันดา ขาวจุนพูนเลย เห็นไหม แซ่บจะแซ่บ หวานฉ่ำนะพี่น้อง เก็บมาจากต้นสดๆ แซ่บหลาย ปอกเปลือกจักหน่อย อันจะว่ามีมีดแล้วก็เลยปอกก็ซื้อ ถ้าบ่มีมีดก็กินหมดนี่ล่ะ นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะว่าพ่อใหญ่ลาวซื้ออิหยังมาแหน่ ไปเลยค่ะ ราคามันสิจักบาท ข้อยสิพยายามถ่ายอันหลายๆอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอันเปรียบเทียบว่าของบ้านเฮามันถูกของเขามันแพง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ พี่น้องถ้าเบิ่งนะคะ ว่าพ่อใหญ่ลาวมาสิเป็นไดเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง พ่อใหญ่มาฮอดแล้วเนาะ นั่นแหละ พ่อใหญ่มาฮอดแล้วก็สิให้พี่น้องไปเบิ่ง พี่น้องจะเบิ่งดู ผัวข่อยแล้วไปซื้อ ข่อยบอกมื้อนั้นก็ไปซื้อมาม่าต้มยำมาจากร้านนั้นจีนน่ะเนาะ มาม่าไทย ข่อยสิให้เป็นพยานนั่นแหละ นี่คือ ผัวก็ว่าอีหยังเป็นของอันเห็นนั่นอีหยังก็เป็นของไทยโลด มาม่าสวัสดี พี่น้อง นี่ข่อยให้เบิ่ง
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีนูเดิล
Come in
พี่น้อง มาม่าสวัสดีมันเป็นมาม่าแขก ก็จะเห็นคนยืนยกมือไหว้ก็สวัสดี แต่ว่ามันของไทย บ่แม่นจ้า ของแขกจ้า นี่กลิ่นแขกทั้งนั้นเลย กลิ่นของอาหารแขกนะ อันนี้พี่น้อง สามห่อนี่ถูกมาก สามห่อเนี่ยปอนด์หนึ่ง สามห่อปอนด์หนึ่งนะ นี่ของแขกนะ อันนี้นม แล้วบ้านเฮาแพงนะ บ้านแต่นมพวกนมเนี่ยถูกมากอยู่พี้นะ นมน่ะ 40 บาท 45 บาท เนี่ย 45 บาทนะคะ หรือ 50 บาทประมาณนี้ บ้านเฮาบ่ได้นะ บ้านเฮาเป็น 80 90 เนาะ อันนี้จ้าพี่น้อง มันนี่ก็แพงแท้ ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวจ้าพี่น้อง อยู่ ผักชีลาวคือแพงตอนนี้เนาะ ผักชีลาวตั้ง 40 บาท บ่แม่น 45 บาทพุ้นน่ะ นี่น่ะ 45 บาทนะ ปอนด์ 25 เดี๋ยวก็จะให้เบิ่งว่ามันหลายปานใด 53 บาทจ้า 53 บาท เนี่ย 53 บาท อันนี้ถืกแฮง 20 กว่าบาทเนี่ยนะ 20 กว่าบาท นี่ หอมหัวใหญ่พี่น้อง แต่บ้านเฮาแพงนะ อันนี้นะ อันนี้ 20 กว่าบาท อันนี้ กล้วยจ้ะ กล้วยกระถึกนะ กล้วยกระถึก กล้วยประมาณนั้น40 บาทจ้ะ45 บาท นี่ กล้วยใหญ่ พ่อใหญ่แล้วบ่ค่อยกินนะแต่ค่อยกินกล้วยก็กินกับอันกาแฟพี่น้องเนี่ยกินกล้วยกับกาแฟแล้วมันระบายดีนะพี่น้องเนาะจำไว้เด้อกินกล้วยกับกาแฟมันระบายดี มันระบายให้นะเฮาขับถ่ายดีนะ นี่แหละพี่น้องก็ให้พี่น้องเบิ่งสิแล้วว่า พอใหญ่แล้วไปช้อปปิ้งอันมาเลยระหว่างของไทยของฝรั่งเนี่ยนะมันถือนี่ของแขกถือที่สุดนี่ถือที่สุดนี่สามห่อนะอันสวัสดีเพิ่นนั่นแหละพ่อใหญ่ว่าที่รักที่เห็นไหมนะสวัสดีของไทยเราเคยซื้อมาแล้วก็บอกว่าแมนของไทยเราลืมนะมันบ่แมนของไทยมันเป็นของแขก เห็นแต่สวัสดีก็ว่ามันไทยโลดเนาะสู่เอ้ยเนาะพ่อใหญ่ก็ได้ นั่นล่ะอันนี้ก็ถือพี่น้องทุ่มนี่ถือไง พวกนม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 เนี่ยถือหมดอ่ะนะ แต่ละอันนี้ นั่นล่ะ นั่นแหละพี่น้องจังไหนคลิปนี้กับพ่อกินนี่กันเนาะอาหารมาเบิ่งแล้วว่าพ่อใหญ่เราซื้ออหย่างมาแน่ ไปเล่นกันนี่พ่อใหญ่เราซื้ออหย่างมาแน่เราซื้อไปช้อปปิ้งซื้ออหย่างมาแน่แล้วก็ได้อหย่างมาแน่ก็เลยบอกว่า ระหว่างของไทยของเฮาของฝรั่งของนี่แหละมันแตกต่างกันเนาะ อันนี้ของแขกก็ถือกว่าหมู แล้วก็หอมก็ถือ อันนี้ก็ถืออันนี้ก็แพง ผักชีลาว แต่ก่อนถึกมากเลยนะ อันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะมานี่ก็พาไปเบิงอยู่สวนไปพาไปนั่งเล่นอยู่สวนกับผลไม้แล้วก็พามาเบิงราคาของสินค้าแล้วก็มาเว้าเรื่อง มารยาทนะคะ มารยาทของคนที่ของเมืองนี้นะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ